สวัสดีท่านผู้ชมนะด้วยครับ วันนี้อยู่กับ Warrior Gaming นะฮะ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาแก้ไขปัญหาเน็ตช้า ซึ่งหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าคอมของเรานะครับ ได้ ปรับ Internet ให้ ก็คือล็อกให้ Internet เนี่ยนะครับไว้ 20%เราก็จะไปปรับให้มันเป็น 0%ครับ การจะปรับของมันได้นะครับ เราก็ต้องไปที่ ตัวโปรแกรมของมันก็คือ ไปที่ run นะแล้วพิมพ์คำว่า gpedit ไม่เป็นไรผมจะ พิมพ์ไว้ด้านล่างของคลิปนะฮะ gpedit.msc นะฮะ นี่นะครับ gpedit.msc เข้ามาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมา ให้ทุกท่านนะครับ ไปโฟกัสไปที่computer configuration นะฮะ แล้วคลิกขึ้นมา ให้ไปที่ admin นะ ไปที่ Network เพื่อปรับ bandwidth ของเรา พอไปที่ Network เสร็จปั๊บหาคำว่า Qos package นะฮะ ทีนี้จะมีขึ้นมา limit 3 ตัวครับ Limit outstanding packet Limit reservable banwidth ให้คุณเลือก Limit reservable banwidth แล้วคลิกขึ้นมา หน้าต่างนี้จะโชว์บอกว่าคุณเนี่ยนะฮะ มาอ่านทางขวามือก่อนเลย นี่เนี่ย If you enable this setting, you can use the bandwidth limit box to adjust the amount of bandwidth the system can reserve สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ if you disable this setting or don't configure it, the system use the default value of 20% of the connection ก็คือถ้าคุณยังไม่ได้ setting อะไรพวกนี้นะครับ พวกระบบของมันก็จะใช้ 20% ในการ connection ก็คือ จะเก็บเน็ตไว้ได้20%อย่างนี้นั่นเอง เราจะต้องปรับให้มันเป็น0เพื่อให้เน็ตวิ่งได้เต็ม 100%นะครับ แล้วกด โอเค ทีนี้status ของ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น enable คือ ไม่มีกัก Internet ไว้แล้วก็คือวิ่งเต็ม 100%ก็จะช่วยแก้ปัญหาเน็ตช้าได้ จากเน็ตที่เคยวิ่ง 80%ก็วิ่งเต็ม 100%ก็ทำให้เครื่องเราแรงขึ้นได้ครับ สำหรับนี้ก็ขอ ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย